Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อย่าเขินนะบุ๋มเอาอวยพรหน่อยแล้วอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยแล้ว
เออ
อ่านก่อนว่าในเค้กมันเขียนว่าอะไร
เขียนว่าไงอ่ะ
โอ๊ยน่าอิจฉาจังเลย เขียนว่าอะไรนะพี่เอ
เออ
บอกหน่อยแล้วบอกหน่อยแล้ว
บุมตีเรีย
อ๋อ
ที่รัก
เอ้ยยาวนี่รัก
เออ อ่า
อ่าอวยพรกันหน่อยแล้ว
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหมื่นหมื่นปีวงเล็บอยู่คนเดียว
เฮ้ย จุ๊บโชว์หน่อยได้ไหม
อ่า ขอให้มีมีเงินเป็นล้านล้านพอละอ่าโอเค
อ้าว อธิษฐานก่อนแล้ว
ถามว่าไงอ่ะ
ขอให้สมดังปรารถนา
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเทียนหมดนะโอเค